สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับช่องอ่านไพ่พลังงานจักรวาลนะครับคลิปนี้ครับเป็นคลิปสำหรับชาวราศีธนูครับมาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ลองมาดูกันเป็นภาพรวมนะครับก็วันที่ที่ผมขึ้นให้นะครับสำหรับชาวธนูเนี่ยผมยึดตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นวันที่เนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงกับ โหราศาสตร์ไทยนะครับแต่คุณก็สามารถที่จะรับฟังหรือรับชมได้นะครับเป็นแนวทางเป็นการ guideline ให้กับคุณนะครับพลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะเข้ามานะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยครับขึ้นอยู่กับพลังงานของตัวคุณด้วยนะครับก็ อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจนะครับเปิดมุมมองรับฟังนะครับว่าจะมีข้อความอะไรที่จักรวาลเนี่ยหรือ Universe ครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอยากจะส่งถึงคุณชาวธนูครับก็ลองมาดูกัน จะมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือมี สถานการณ์พลังงานรูปแบบไหนเข้ามาครับชาวธนู ใบแรกครับ Joy Sun in Leo ครับหมายเลข5 Time of Celebration and Success ครับเวลาของความสำเร็จเวลาของความสุขครับ เวลาของความรักครับ Love ครับ Moon in Libra ครับพลังงานของราศีตุล Bring peace to your life and your relationship will flourish ครับมีสัญญาณของความโชคดีหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของความรักความสัมพันธ์เข้ามา ความมั่นคงครับ Sun in Virgo ครับหมายเลข6 And then World ครับ Your lamp what your soul ครับ ชาวธนูนะครับคุณอาจจะมีพลังงานของลัคนานะครับ อยู่ในราศีกันราศีตุลหรือรีโอนะครับพลังงานของลัคนาเนี่ยจะ แม่นยำเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับแต่ ไพ่ตรงเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้มีลัคนาที่ผมบอกมาตามไพ่ก็ดูได้นะครับหรือฟังได้นั่นเอง มีสัญญาณ การเปลี่ยนแปลงสัญญาณสิ่งดีๆใดเข้ามาครับชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้ นอกจากความสุขความรักนะครับและ ความเบ่งบานหรือการเจริญเติบโตในชีวิตในไพ่3ใบนี้เป็นไพ่สัญญาณที่ดีมากๆ คุณกำลังจะเฉลิมฉลองคุณจะได้รับหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาบางคนเป็นการพัฒนานะครับหรืองานที่คุณทำเนี่ยมันหวังผลได้มันผลิดอกออกผลได้ครับหรือสิ่งที่คุณได้หว่านลงไปในพลังงานของคุณในความรู้สึกดีๆในความคิดดีๆที่มันเป็นคลื่นความถี่ดีๆที่คุณส่งออกไปคุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นจักรวาลบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นครับ Chop wood ครับ คุณเคลียร์พลังงานของตัวเองมาดีมากครับ Chop wood ในที่นี้เนี่ย ในใบนี้มันบอกถึงว่ามันเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณในเดือนมีนาคมนี้ ไม่ว่าคุณกำลังแบบ ทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ จง enjoy กับมันนะครับ Time of celebration and success นั่นแสดงว่าไพ่ใบนี้คือความสุข ความสำเร็จ หรือคุณกำลังดึงดูดกับสถานการณ์ผู้คนหรือสิ่งดีๆเข้ามานะครับครอบครัวเพื่อนนะครับ คอยให้การช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับ หรือในไพ่ใบนี้เนี่ยคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุขก็ได้ พูดถึงว่าคุณกำลังสร้าง connection ใหม่ๆก็ได้ หรือคุณอาจจะกำลังแบบ ทำงานที่มันเป็นหุ้นส่วนเป็น partner ครับเข้ามาแล้วมันแบบประสบความสำเร็จก็ได้ หรือได้รับการสนับสนุนได้รับการ support ก็ได้ มันมีคำว่า abundance ในชีวิตของคุณขึ้นมา abundance คืออะไรคือความอุดมสมบูรณ์ ทั้ง เรื่องราวของงานเงินเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คนโสดเนี่ยมันก็อาจจะมีสัญญาณข่าวดีของความรักที่เข้ามาก็ได้ หรือคุณอาจจะพาตัวเองไปอยู่ ในสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้อยู่กับตัวเองก็ได้ มันอาจจะเป็นพลังงานของ self love ในตัวเองที่มากขึ้นก็ได้ หรือมีความเชื่อในตัวคุณว่าคุณสามารถที่จะ ไว้วางใจชีวิตของคุณได้ คุณมีความเชื่อว่า Universe หรือจักรวาลคอย support คุณอยู่นะครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ การมี positive energy ในตัวเองนะครับ การมีความสุขกับทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่เข้ามาหาตัวคุณ เพราะว่าพลังงานของความสุขที่คุณมีครับชาวธนูมันจะดึงดูดกับผู้คน กับเหตุการณ์สถานการณ์หรือความโชคดีต่างๆ เข้ามาหาคุณ มันถึงเวลากับคุณแล้วครับ ในเดือนมีนาคมที่จะ ผลักตัวคุณอะ ไปข้างหน้าต่อไป มันเหมือนมีการประจนภัยบางอย่างสำหรับคุณก็ได้ครับ คุณอาจจะพาตัวเองไปลองประสบการณ์ใหม่ๆ หรือไปลองทำตามเป้าหมายตามความฝันของตัวคุณเองใหม่ มันให้อารมณ์คล้ายๆกับคุณมีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจหรือมี motivation นะครับ ที่จะพาตัวคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จ หรือคุณมีความรู้สึกลึกๆได้ว่า ดวงฉันมันดีขึ้น ฉันจะเจอสิ่งดีๆเข้ามา คุณมีเขาเรียกว่า creative abundance นะครับหรือความคิดที่มันอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของตัวคุณ แล้วก็ Libra นะครับในหมายเลข 19ครับคือความรัก คุณกำลังนำพาสิ่งดีๆเข้ามา คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ผู้คนที่ดี เพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี โชคดีๆ ต่างๆ คุณกำลังดึงดูดเข้ามานะครับไพ่อะครับในราศีตุลมันคือความสมดุลเนาะดังนั้นมันเหมือนกับว่าคุณกำลัง ปรับสมดุลปรับพลังงานของตัวคุณนะครับให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการมีความสุขหรือ enjoy กับชีวิตนะครับ การพาตัวเองไปร้านอาหารดีๆ การฟังเพลงนะครับ ดีๆนะครับ หรือ connect กับความ ความรักในตัวเองไพ่ใบนี้คือความรักมันบอกได้ว่าคือการ self-love ในตัวคุณด้วย เมื่อคุณมีความรักหรือชื่นชมยินดีกับทุกๆอย่างที่คุณมีอยู่แล้ว มันอาจจะนำทางคุณสู่สิ่งที่ดีด้วยก็ได้ หรืออาจจะให้คุณเนี่ยดึงดูดกับสิ่งดีๆอีกมากมายเนี่ยเข้ามา เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะครับ ชาวธนูต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มันเป็นสัญญาณของไม่หยุดนิ่ง ชาวธนูครับ Five of Swords ครับ เนี่ยเลย Three of Cups ครับ Five of Swords Three of Cups คำพูด ความรู้สึก สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเชื่อ คุณต้องให้มันอยู่ในความคิดที่ดีให้ได้ เพราะว่า Five of Swords มันคือพลังงานของธาตุลม ธาตุลมคือความคิด คือคำพูด คือการสื่อสาร ดังนั้นคุณสื่อสารอะไรออกไปทั้งกับตัวเองหรือผู้อื่นก็ตาม มันเป็นพลังงานที่จะสะท้อนกลับมาหาคุณ ดังนั้นเรามัดระวังในเรื่องราวของคำพูดการสื่อสารความคิด พยายามมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม หรือคุณกำลังแบบ manifest อะไรอยู่ แล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้ ให้ตัดคำนี้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีความกังขาในกฎแรงดึงดูดหรือในพลังงานหรือในสิ่งที่คุณขอไปกับจักรวาล แล้วคุณแบบเมื่อไหร่มันจะได้ เมื่อไหร่จะโชคดีไม่เห็นสิ่งดีๆเลย นั่นแสดงว่าคุณกำลังตัดขาดกับความอุดมสมบูรณ์ เหมือนไพ่กำลังบอกกับคุณว่าให้คุณเนี่ยชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แล้วคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์หรือความล้นเหลือครับเข้ามา ในเดือนนี้ครับ คุณกำลังดึงดูดความรักครับ พลังงานของความรักเด่นมากๆครับชาวธนู มันเป็นได้ว่ารักในสิ่งที่ทำรักในงานที่ทำครับ แล้วมันก็จะผลิดอกออกผล ความสม่ำเสมอ ความอดทน ความพยายามในการทำสิ่งเดิมซ้ำๆซ้ำๆของคุณ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับคุณ หรือคุณอาจจะกำลังพาตัวเองไปสู่โอกาสใหม่ๆก็ได้ เมื่อคุณมีความรักในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำ คุณมีความขอบคุณ คุณมีความยินดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้รับกับผลลัพธ์ที่ดีครับในชีวิต The Lover ขึ้นมามันไม่ได้แปลว่าคนรักคู่รักอย่างเดียวที่อาจจะเข้ามา มันอาจจะเป็นสถานที่ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นสัญญาณ อาจจะเป็นข่าวดีหรืออะไรก็ตามที่มันมาจากพลังงานของความรักที่คุณส่งออกไปแล้วจักรวาลสะท้อนกลับมาหาคุณ เหมือนคุณ มีความสุขกับชีวิต The Lover มันก็แปลได้ว่าคุณมีความสุขกับตัวเองมาก คุณมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำหรือคำพูดที่เป็นคำพูดที่เป็นแบบดีๆ ที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ มันก็ทำให้คุณดึงดูดกับสิ่งดีๆเข้ามา ไพ่ใบนี้คุณหว่านอะไรคุณจะได้สิ่งนั้น นั่นแหละครับ คือพลังงานของคุณ คุณทำอะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ เนี่ยเลย Nine of Cup ชัดเจนมากว่า Nine of Cup เนี่ยคือความสุข คุณจะได้เฉลิมฉลอง เพราะว่า Three of Cup คือไพ่ของการเฉลิมฉลองการยินดี อาจจะมีสัญญาณข่าวดีที่คุณรอคอยเกิดขึ้นมาในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ Four of Wands สัญญาณข่าวดี การเฉลิมฉลอง การปาร์ตี้ สัญญาณของ การสารภาพรัก สัญญาณของการบอกรัก สัญญาณของการเปิดเผยความรู้สึกบางอย่าง มันเป็นได้ทั้งคุณเปิดเผยความรู้สึกต่อคนที่คุณชอบ หรือการเปิดเผยความรู้สึกของคนที่ชอบคุณ หรือมีสัญญาณของการมั่นหมาย สัญญาณของการเจรจาตกลงดีลกันของหุ้นส่วนอะไรต่างๆ เหล่านี้ สัญญาณของความสำเร็จในเรื่องงาน สัญญาณของการสอบติดนะครับ หรือได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นมานะครับ ดีมากๆชาวธนูครับ ต้องบอกว่าดีมากๆในเดือนมีนาคมนี้ ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆครับ ขอดูเพิ่มเติมนะครับว่าเดือนมีนาคมนี้ชาวธนูครับจะมีสิ่งดีๆใดหรือสัญญาณอะไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมา The Emperor พูดถึงอะไรนะครับ The Emperor พูดถึง CEO พูดถึงคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองหรืองานในธุรกิจเนาะหรือไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็ตาม ผมต้องบอกว่ามันคือการที่เราทำอย่างเต็มที่ ในเป้าหมายตามแบบแผนตามกระบวนการนะครับ มีแผนสำรองหรืออะไรต่างๆเหล่านั้น ผมรู้สึกว่าในเดือนมีนาคมนี้สำหรับคุณแล้วเนี่ย คุณ enjoy กับชีวิตมากขึ้นครับ มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมันจะสบายขึ้น มันจะ flow ขึ้น หรือทุกๆอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น จากการปรับพลังงานของตัวคุณด้วยครับ บรรเจิดครับ ไอเดียบรรเจิด การ connect กับจักรวาล หรือจักรวาล connect กับตัวคุณ หรือเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับตัวคุณ ดังนั้นพลังงานของ consciousness ครับ หรือจิตใต้สำนึกของคุณที่คุณส่งออกไปนะครับ มันเปรียบเสมือนเสาสัญญาณคุณเป็นเสาสัญญาณนะครับ ที่ส่งคลื่นอะไรต่างๆ ออกไปกับจักรวาล แล้วจักรวาลก็จะสะท้อน สิ่งนั้นกลับมา ในเดือนมีนาคมต้องบอกว่าสมองของคุณหรือความคิดของคุณจะโฟล์มากๆ คุณจะคิดไอเดียออก คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ หรือมันอาจจะมีความริเริ่มบางอย่างที่รุ่งโรจน์หรือมีความชัดเจนนะครับ อะไรบางอย่างเปิดเผยขึ้นมา คิดงานออกนะครับ ไม่มีทางตัน มีไอเดียในธุรกิจใหม่ๆ ได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ เป็นเวลาที่เหมาะกับการคิดการทำลงมือเปลี่ยนแปลงบางอย่างของตัวคุณก็ได้ หรือใครบางคนในการเงินก็มีการลงทุนคิดวิธีบริหารการเงินแบบใหม่ดูนะครับหรือ กล้าเสี่ยงในการลงทุนก็ได้ในความสัมพันธ์นะครับมันก็อาจจะเป็นในลักษณะของมีโปรเจกต์ ที่จะทำร่วมกันหรือความชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มปรากฏออกมาก็ได้ หรือการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาของคุณนะครับก็ได้ในลักษณะประมาณนี้ ต้องบอกว่าชาวธนูในเดือนนี้มีแต่ดีกับดีกับดีกับดีนะครับแล้วก็ดีเนี่ยครับแข็งแกร่ง Fortunate ไพ่ใบนี้แข็งแกร่งเนี่ยพูดถึงอะไรนะครับ ไม่มีอะไรทำคุณได้ในเดือนนี้ คุณอดทนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแค่นั้นพูดดี เหมือนที่เราเคยได้ยินพูดดีเป็นศรีแก่ปากใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือ positive energy หรือ self talk หรือ การพูดดีๆกับตัวเอง คำนี้มันใช้ได้ครับ คือการพูดดีๆกับตัวเอง พูดแบบ ให้ตัวเองแบบรู้สึกดีๆนะครับไพ่แข็งแกร่งขึ้นมาต้องบอกว่าดูมั่นคง ดูหนักแน่น ต้องบอกว่าในงานของคุณเนี่ย มั่นคง หรือธุรกิจ งานมันอาจจะหนักหน่อยอาจจะมีความรับผิดชอบหนักหน่อยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหรืออะไรก็ตามแต่ผลลัพธ์มันดีสุดท้ายแล้วคุณจะมีความสุขใครที่ทำงานเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างวัสดุภัณฑ์นะครับ หรือ งานที่ต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องทำมากขึ้น เหนื่อยหน่อยแต่นั่นแหละครับผมรู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนในเดือนนี้แต่ มันสะสมไป ให้คุณเรื่อยๆ ถ้าคุณจะลงทุนในเดือนนี้อาจจะเป็นการลงทุนในพันธบัตรในประกันในอสังหาที่มั่นคงเงินฝากประจำ หรือการเงินของคุณในเดือนนี้ก็อาจจะเป็น บริหารจัดการการเงินด้วยความรักใช้เงินด้วยเก็บเงินบ้างอะไรแบบนี้ ในความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าในความรักของคุณที่เข้ามาครับมันดูเป็นความรักที่มีความหนักแน่น ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณเขามีความจริงใจเขามีความหนักแน่นเขามีความชัดเจนที่จะเข้ามาหรือได้เจอคนที่เหมือนกันหรือเจอคนที่ซื่อสัตย์ หรือตอนนี้ถ้าคุณกำลังจะตกลงปรงใจคบใครอยู่ เขามีความมั่นคงเขามีความซื่อสัตย์ นั่นคือคีย์ของความรักหรือความสำเร็จในความรักของคุณ ในไพ่ Virgo ครับในหมายเลข6เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือเงินมันคือความสม่ำเสมอมันคือแบบ Endeavor อะครับคือแบบการผลิดอกออกผลของบางสิ่งบางอย่าง คือคุณจะมีคุณภาพชีวิตอะครับหรือ well-being เนี่ยที่ดีขึ้น มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในเดือนมีนาคมคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้หรือมีความสุขได้ไปเที่ยวได้ไปเดินทาง หรือมีความสุขกับทุกๆวันของคุณ มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณมีนะครับ อะไรแบบนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ ชาวธนูมาดูกันต่อนะว่า ในเดือนมีนาคมนี้ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาหาคุณอีกบ้างครับ หรือไพ่อยากจะแนะนำอะไรจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับคุณ Animal ครับ Animal เนี่ยมันคือ ความรัก มันคือการแบ่งปันความรักออกไป มันคือการ sharing หรือส่งต่อ ออกไป ในไพ่ใบนี้บางคนก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่พิการ การ ช่วยเขาเรียกว่า บริจาค ให้กับ สถานเลี้ยงดูสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือการใช้สัตว์บำบัดหรือ healing หรือ Animal เนี่ย อาจจะเป็นทรายบางอย่างที่จักรวาลส่งมาให้คุณผ่าน นก แมว สัตว์ คุณอาจจะเห็น สัตว์แปลกๆที่คุณไม่เคยเห็น หรือไม่ได้เป็น ถิ่นประจำของสัตว์เหล่านั้น คุณจะเห็นนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่จักรวาลกำลังมาบอกกับคุณก็ได้ ว่าคุณกำลังไปถูกทาง เวลาที่คุณเห็น Animal Spirit นะครับ หรือจิตวิญญาณของสัตว์ต่างๆ มันมีความหมายนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือ คุณแค่สังเกตดูอารมณ์ของคุณหรือความคิดของคุณตอนนั้น หรือคุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง หรือคุณตั้งคำถามอะไรออกไปกับจักรวาลละ นั่นคือสารที่จักรวาลกำลังส่งมาหาคุณ ส่วนใหญ่ สำหรับผมนะ เวลาที่เห็น Animal Spirit ผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการ transformation หรือสิ่งดีๆ แล้วผมก็จะดูอารมณ์ของตัวเองณตอนนั้นที่เจอว่าเฮ้ยเป็นยังไง หรือ ผมชอบเจอนกเหยี่ยว หรือนกอินทรีซึ่งแถวบ้านผมมันไม่ได้ติดทะเลขนาดนั้นนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้มาบินทุกวัน แต่ผมจะ เห็น มาเกาะแถวต้นไม้ใกล้บ้านหรือบินวนอยู่แบบ บนหลังคาอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะเช็คดูกับตัวเองว่าตอนนั้นเราตั้งคำถามอะไรกับตัวเอง หรือตั้งคำถามอะไรกับจักรวาลแล้วก็ลองสำรวจความรู้สึกของตัวเรา เพราะว่าสัญญาณเหล่านั้น เขากำลังสื่อสารกับเราว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเฮ้ยเนี่ยมันดีอยู่แล้วหรือมันไม่ดีเราปรับอารมณ์ปรับคลื่นความถี่ของเราใหม่ ดังนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้ครับถ้าคุณรู้สึกว่า คุณต้องการการฮีลลิ่งการบำบัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยลอง ใช้ น้องแมวน้องหมานะครับหรือสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยบำบัดคุณได้ ขอดูคำแนะนำเนาะเพิ่มเติม คำแนะนำในการเสริมพลังงานให้กับคุณในเดือนมีนาคมนี้ครับ ชาวธนู ความคิดครับ possibility ความคิดที่ดีนั่นแหละคือพลังงานที่ช่วยเสริมคุณ ถ้าคุณดูในไพ่ใบนี้เห็นไหมครับ possibility คือความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ถ้าคุณมีความคิดหรือ mindset ที่ เป็น mindset ที่ดีอะผมต้องพูดแค่นี้ว่าถ้าเรามี mindset ที่ดีอะเราจะเห็นโอกาสหรือเราจะเห็น ไอเดียดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยความคิดของคุณนะครับที่คุณส่งออกไปกับจักรวาลผมรู้สึกว่า คุณ จะดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาจากความรู้สึกจากความคิดของคุณ Focus on your attraction on what could go right. When you learn to imagine the best case scenario, you get to enjoy and experience it ครับ คุณแค่ enjoy กับมัน คือกฎแรงดึงดูดอะครับ การที่เราจะได้สิ่งที่เราคู่ควรคือเราต้อง gratitude ครับ หรือสำนึกรู้คุณ อย่างเช่น คุณอยากจะได้เงินเนาะสมมติ คุณอยากจะร่ำรวย คุณอยากจะได้เงินเงินเยอะๆเงินเยอะเงินเยอะ แต่ทุกวันนี้คุณยังไม่ได้รู้สึกขอบคุณเงินที่คุณมี ไม่ว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ก็ตาม คุณยังไม่ได้รู้สึกพึงพอใจเลยอยู่หรือเปล่า คุณลองกลับไปสำรวจ ไม่ว่าตอนนี้คุณได้เงินเดือนหมื่นเงินเดือนแสนเงินเดือนล้าน คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่พอใจอยู่หรือเปล่า คุณไม่ได้สำนึกรู้คุณ หรือ คุณอยากจะเจอคู่ที่ดี แต่คุณยังไม่พูดดีกับคู่ของคุณเลย คุณยังไม่ซื่อสัตย์กับคู่ของคุณเลย คุณยังมีพลังงานลบๆไปโยนใส่คู่ของคุณ หรือคุณยังมีความกลัวว่าจะเจอคนไม่ดี คนที่เข้ามาหลอก หรือคนที่ไม่จริงใจอยู่หรือเปล่า เพราะว่าความคิดทั้งหมดสิ่งที่คุณโฟกัสอะ มันคือสิ่งที่จะเข้ามา ส่วนใหญ่เราจะ ไม่อยากได้ เราไม่อยากเจอคนที่ไม่ดี เราไม่อยากเจอคนหลอกลวงใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละ คุณไปโฟกัสแต่ความว่าไม่อยาก เจอคนไม่ดี มันก็เลยทำให้จักรวาลนะครับ ทำงานกับความรู้สึกเพราะว่าความรู้สึกนั้นคือความรู้สึกกลัวของคุณ หรือคุณไม่อยากจน คุณอยากมีเงินเยอะๆ แต่ความรู้สึกตอนนั้นที่คุณคิด ออกไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกจนนะครับ มันเป็นความรู้สึกกลัวครับ ดังนั้นเนี่ยคุณแค่ต้อง สำนึกรู้คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี และไปโฟกัสจดจ่อที่ความสุข ที่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีๆ นะครับ นี่คือการเสริมพลังงานของตัวคุณ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับ I can overcome any obstacles ครับ คุณสามารถที่จะผ่านทุกๆความยากลำบาก หรือทุกๆอุปสรรคของตัวคุณไปได้ไพ่ใบนี้นะครับ Believe that you can success in any endeavor and trust the path will be laid out of you. Any obstacle you encounter on your journey to success can be conquered. What is destined for you will be yours, but the key is perseverance ครับ คุณแค่ต้องมีความเชื่อครับว่า เฮ้ย คือสำหรับผมเวลาที่ผมรู้สึกว่า เจออะไรยากๆ ผมแค่ใส่ความเชื่อใหม่ลงไปว่าจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอ จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราเสมอ จักรวาลจะมอบโอกาส จะมอบความโชคดีให้กับเราได้เสมอ แล้วมันก็ผ่านไปได้ อันนี้คือสำหรับตัวผมนะ หรือเวลาที่เราเจออุปสรรคหรืออะไรต่างๆ คุณอาจจะลองสังเกตว่าคุณก็ผ่านมันไปได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ดังนั้นคีย์สำคัญเลยก็คือ perseverance คือความอดทน คุณแค่ต้องอดทนเฝ้ารอนะครับ ในสิ่งที่คุณปรารถนา ให้ได้ แต่จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบัน นะครับ น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีธนู หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ